ครับ สวัสดีครับ มีคำถามเข้ามานะครับว่าเวลาเซตทำข้อสอบปกติอาจารย์เซตยังไงเนาะก็ ปกติข้อสอบจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เป็น quiz นะครับ สมมุติว่าเรา add activity เนี่ย ขอขยายขนาดก่อนนะครับ เอาใหญ่ ๆ เลยเนาะโอเค จะได้เห็นนะครับ เวลาเรา set activity นะครับ ตัวนี้นะครับ add เข้ามา ผมจะใช้รูปแบบนี้นะครับ เป็น quiz นะครับ quiz add เข้าไปนะครับ แล้วมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเซตนะครับ สมมุติเรา add quiz ใช่ไหมครับ add นะครับ แล้วก็ test นะครับ test 2 นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีคำอธิบายก็สามารถเขียนได้นะครับ timing เนี่ย ปกติผมจะเซตที่เวลานะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ถ้านักศึกษาลืมกดส่งเนี่ย เขาก็จะได้คะแนนในส่วนที่มันเซฟไปแล้วเนาะ ก็จะเซตเวลากี่นาทีแล้วแต่ quiz นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเซตเท่าไหร่ ปกติผมจะซ่อนเอาไว้ เดี๋ยวจะดูว่าการซ่อนคือตัวไหนนะครับ ตัวเกรดเนี่ยก็จะให้ทำแค่ครั้งเดียว ถ้าเป็น quiz เกี่ยวกับข้อสอบนะครับ ตัวนี้นะครับ อันอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ คะแนนเท่าไหร่นะครับ Layout ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ก็ทุกๆหน้ามีอันหนึ่งก็ได้นะครับ Behavior ก็ไม่มีอะไรนะครับ Review ปกติผมก็จะติ๊กออกหมดเลยนะครับปึ๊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 บนะครับ ติ๊กออกหมดเลยนะครับ ไม่ต้องรีวิวเลยนะครับ Appearance เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ได้เซตนะครับ Safe Exam Browser ถ้ามีนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นตัวนี้ครับ Download manually นะครับ Download manually นะครับ แล้วก็แต่ว่าก่อนที่จะใช้ Safe Exam Browser เนี่ย ก็จะต้องลงโปรแกรม Safe Exam Browser ด้วยนะครับ ซึ่งที่สำนักคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีลิงก์ให้อยู่แล้วนะครับ ตัวอื่นถ้าใส่ password ก็ได้นะครับ ปกติก็ไม่เซตนะครับ Feedback ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราสามารถเซตได้นะครับว่าก่อนที่จะทำตรงนี้เขาทำ activity อื่นมาด้วยไหม ปกติผมจะสั่งตัวนี้ด้วยนะครับ activity completion ก็คือให้เขาได้คะแนนไปนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ ก็ปกติก็เซตประมาณนี้นะครับ รีวิวไม่มีอะไรนะครับ ก็เซฟไปนะครับ พอเราเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้เรา cancel ไปแล้วกันนะ อันเมื่อกี้ผมเซฟไปแล้วนะ อันนี้ก็คือปกติผมจะซ่อนตรงนี้ไว้เห็นไหมครับ โชว์กับ hide แค่นั้นเองนะครับ เวลาเราทำข้อสอบนะครับ จะได้ไม่ต้องตั้งอะไรให้ยุ่งยากนะครับ สมมุติว่าเราเข้าไปนะครับ มันก็จะบอกว่าทำได้หนึ่งครั้งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีอะไรบ้าง อันนี้เป็น exam ธรรมดานะครับ เป็น exam ธรรมดา ส่วนถ้าตัวไหนที่จะเป็น exam ที่เป็นSEB นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะลองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอเอานี้ออกก่อนนะครับ โชว์ตัวนี้ก่อนครับ SEB นะครับ ตัวนี้เซตแค่ SEB เฉพาะตัวนี้ที่แตกต่างกันเฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ SEB ที่ต่างกันเฉยๆ แค่นี้เองนะครับ ผมเลือก config manually นะครับ แล้วก็อันอื่นก็ทิ้งไว้เลยครับ ก็ปกติ default ไปเลยนะครับ โชว์อะไรเนี่ยครับ ก็เป็นการตัดอินเทอร์เน็ตไปในตัวนะครับ สมมติอันนี้นะ แค่นี้นะครับ โอเค แค่ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะครับ manually นะครับ แล้วก็เซฟไปเลยนะครับ ทีนี้จะดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ในมุมมองของอาจารย์นะครับ พอมาดูในมุมมองของนักศึกษาบ้างนะครับ เราก็จะเห็นสิ่งที่แตกต่างกันก็คือจะประมาณนี้ ก็จะบอกว่าทำได้กี่นาทีใช่ไหมครับ เวลาที่จะต้องทำแล้วก็จริงๆถ้าเราเซตแบบนั้นเนี่ย เราก็จะบอกให้เด็กดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดด้วย Safe Exam Browser ของเรานะครับเราจำเป็นต้องให้นักศึกษาลองดูก่อนนะครับ เราจำเป็นต้องให้นักศึกษาลองดูก่อน เพื่อที่จะ make sure ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น Safe Exam Browser เป็นตัวที่จะต้องลงอันแรกใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น Down Configuration เนี่ยก็คือว่าตัวนี้เป็นข้อสอบครับ ตัวนี้เป็นข้อสอบ ตัวนี้เป็นข้อสอบ ตัวนี้เป็นโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมนะครับ ซึ่งมันจะอัดหน้าจอไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องลองดูก่อนนะครับ คิดว่ามันอัดไม่ได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวให้นักศึกษาทำเองนะครับ เป็นการทดลองอันแรกก็คือเราจะไม่สอนนะครับ อันที่สองเราก็จะสอนให้นักศึกษาทำครับ แล้วก็ลองดูว่าหลังจากนั้นจะมีนักศึกษาทำได้ทั้งหมดกี่คนภายในเวลานานแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ